ไปส่งมอบรถให้ลูกค้ากันหน่อยนะ ตัวยอดนิยม
<laughs>
ขายดีจริงๆโอ้รอบล่าสุดบาร์ที่เกือบ10
มากี่คันนะรอบล่าสุด
คันไหมจะหมดแล้วไหม แต่ลูกค้ากำลังดูรถอยู่เหรอ
ครับกำลังจะกลับเดินทางกลับแล้ว
อ๋อโอเคสวัสดีครับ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 
ดีครับ
มารับรถ
มาจากไหน
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่
มารับรถ
โอ้เรียบร้อย
โอ้ครับ
ได้เจอสักที ได้เจอสักที
มาจากไหน มาจากไหน
มาจากไอ้บางพีครับ
มาจากไหนครับ มาจากบางพี
ครับ
แล้วบางพีไม่มีขายเหรอ
บางพีมีครับแต่ต้องมา นี่
ทำไมต้องมานี่ทำไมต้องมานี่
ผมว่าจบกว่า
จบกว่า
มันจบกว่ามัน
เชื่อมั่นเชื่อใจ
ตอนแรกอ่ะผมดูมานานแล้ว
เออ
แต่ผมยังไม่เชื่อ
นี่ <laughs> ดูมานานแล้วยังไม่เชื่อ
ครับ
จนเซลล์เขาส่งรูปมา
เออ
ที่เป็นไฟแนนซ์
ครับ
ตัดสินใจเลย
เหรอทำไมตอนแรกไม่เชื่อ
เซลล์ ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์นะน้องไอซ์น้องไอซ์ค่ะ
อ๋อ
ส่งรูปนี้มาครับ
ส่งมายังไงพี่อ๋อ
ตัดสินใจเลย
นี่
อันนี้เซลล์เรา
ไฟแนนซ์สวยหรือไง เออ
กูก็ฟังอยู่ตั้งนาน
ตัดสินใจเลย
คือ ไม่ได้ซื้อเพราะรถ
เออ
ซื้อเพราะไฟแนนซ์ ไม่ได้เชื่อมั่นอะไรกูทั้งนั้น
หยอกหยอกครับหยอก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 
อ๋อก็ว่าอยู่
ก็ผมติดตามมานานแล้ว
ครับ
แล้วก็ พี่ๆที่ บริษัท
ครับ
เขาก็ติดตามแหละแต่ทีเนี้ยผมมาเอา
ครับ
เขาก็เลยจะเอารถผมอะไปดูด้วย แล้วเขาจะได้ตามกันมา
โอ้ยไม่รอดแน่นอน ไปตรงนี้ยังไงตามมาเป็นพวนอย่าลืมแนะนำมา
ครับครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
มีค่านำคันละ 5,000
ได้ครับได้
แต่ว่าไม่ต้องไปบอกเพื่อนร่วมงาน
บอกแล้วนะ ผมว่าต้องไปหาแน่เลย
มาเลยมาเลยมาเลยแล้วนี่เดี๋ยวกลับบางพีเลย
เดี๋ยวผมกลับ101ครับ
101เลย
เดี๋ยวไปให้แม่เจิม
ยิงยาว ไปให้แม่เจิมซะหน่อยเนาะผู้มีพระคุณ
ครับ ครับแล้วก็ค่อยกลับมา
ป้าบ่าวมาทำงานบางพลีแล้วนี่ทานข้าวทานปลายังฮะเรียบร้อย
ใช่ครับใช่ เรียบร้อยครับเขา ให้มาแล้วครับ
บริการเป็นไงบ้างเซลผมเอาก่อน
ดีครับดีครับตามเรื่องดีครับแล้วก็น้องไฟแนนซ์ก็ตามเรื่องดีครับ
ครับ
ทุ่มสองทุ่มเขายังทักมาอยู่เลยว่ามันขั้นตอนนี้แล้วขั้นตอนนี้แล้วไงครับดีครับ
แล้วพูดจาดีนะ
ครับครับดีครับ
เสียงดังนิดนึง
แต่ <laughs> มันดังครับมันกล้อง
โอเคขอบคุณมากนะพี่นะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเค
ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปกับบอสไหม
มา
โอเคถ่ายรูปหน่อยได้
ถ่ายรูปรับรถเลยมา
หน้ารถเลยหน้ารถเลยมา
เขาติดตามกันอยู่ครับพอเขารู้ว่ามา
มายืนข้างเซบิ๊กเลย อ่ะมา
เดี๋ยวเอากล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
กล้องนี้มั่งกล้องนี้มั่ง
ครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากพี่นะเอาไปขับไปเฮงๆรวยๆขับขี่ปลอดภัย
ขอบคุณมากครับคุณบิ๊กขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับในเพจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะเอาโอเคครับก็ ใครสนใจรถสวยๆนะครับนึกถึงบิ๊กสระแก้วนะครับ รับจบทั่วประเทศไทย
อ่า
อ่ะฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ
มาคุยกับ